ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วด้วยแล้วกันนะก็ดูไปแล้วก็ นายกก็พูดชัดเจนแล้วเนาะมันเป็นคำพูดไอ้การที่ ผู้ว่าได้ออกมาพูดว่า จะ ขีดเส้นตายในวันที่10และนายกก็บอกว่าเป็นคำพูดของ นาย ผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วนะ ก็แปลว่า นายกบอกว่าไม่เกี่ยวกับนายกนะครับถ้านายกจะบอกว่า ยังไม่สามารถที่จะผลักดันได้อะไรได้มันก็คือนายกไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาสุดท้าย แสดงความเสียใจด้วยครับท่านผู้ว่าสระแก้วรับไปเต็มๆนะเรื่องนี้นะครับ เวรกรรมซะแล้วนะครับผมก็ เหนื่อยหน่ายจริงๆนะกับ การที่จะต้องออกมาพูดไม่รู้กี่คนกี่ครั้ง เขา เอาจริงๆนะ ผมคิดว่านะท่านผู้ว่าสระแก้วอาจจะ มีสปิริตแล้วก็ทำได้จริงๆก็ได้แต่ที่ผมออกมาทำคลิปดักคอไว้เนี่ย ก็นี่แหละผมอยากเห็นไงผมอยากเห็นว่า ทำจริงๆสักครั้งหนึ่ง เพราะอะไร ลองคิดกลับกันนะว่าถ้าเกิด ไอ้ตรงนั้นไอ้หนองจานหรือน้องยาแฝะยาอะไรเนี่ยอะ เป็นคนไทยที่มันล้ำไปอยู่ฝั่งกัมพูชา คุณคิดว่าคนไทยจะรอดไหมถ้ามันอยู่ขนาดนั้นอะแล้วออก หนังสือเตือนไปไม่รู้กี่รอบคุณคิดว่ากัมพูชาเอาไว้ไหมกัมพูชาน่าจะยิงคนไทยตายไปแล้วถ้าเป็นคนไทยอยู่ในเขตกัมพูชาใช่ไหมแต่นี่มันเป็นคนกัมพูชามาอยู่เขตไทยกลับ เอาแต่อะไรนะจดหมายเหรอ ถ้าคุณจะรบกับเขาด้วยกระดาษนะ ไม่ต้องไปรับเลยไอ้กิฟเพนรุ่นใหม่นะไม่ต้องไปซื้อ จะซื้อมาทำไม ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้หรอกก็ใช้แต่กระดาษนี่จะรบกับเขานี่ประเทศไทยมันอย่างนั้นไงนักการเมืองไทยมันเป็นแบบนั้น ซื้อให้เปลืองเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านทำไม เอางบประมาณนั้นมาซื้อกระดาษไว้ ไปนี่ดีกว่า นะไปยื่นดีกว่าเอางบประมาณไปซื้อกระดาษนาเนี่ยเพื่อที่จะมาร่างเนี่ยมาร่างแล้วก็ฟ้องดีกว่าไหม ฮะ ประท้วงอ่ะ คุณจะใช้วิธีประท้วงอ่ะคุณไม่ต้องซื้อเครื่องบินรบมาคุณไม่ต้องซื้อ F-16 มาเพิ่มกริพเพนก็ไม่ต้องซื้อมาเพิ่มอาวุธก็ไม่ต้องซื้อมาแล้ว ทหารที่จริงก็ไม่ต้องมีก็ได้นี่แหละ เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไม พรรคส้มเขาบอกว่ามีทหารไว้ทำไม เพราะอย่างนี้นี่เองเวลาจะรบแต่ละทีใช้กระดาษรบ นี่ ประเทศไทย มีทุกอย่าง เผลอๆมียันขีปนาวุธอ่ะ แต่ขอถามคำถามคือมีเพื่อ จะซื้อเพื่อ ถ้าจะรบกับเขาด้วยกระดาษประท้วงเนี่ย ก็ไม่ต้องมีทหารก็ได้ทำไมต้องถ้าจะประท้วงกันเอาจริงเอาจังขนาดนั้นทำไมต้องปล่อยให้ทหารขาขาด ทำไมต้องปล่อยให้ทหารตายล่ะ ทำไมต้องให้เด็กน้อยมันตายในเซเว่นล่ะ คุณจะรบกันแบบนี้ประท้วงอย่างนี้เหรอผมถามก่อนมันเคยฟังอะไรพวกคุณไหมล่ะ มนุษยธรรมมันนะมันมีกับเราไหมล่ะมันเคยมีไหม มันเคยให้เกียรติเราไหม เรานี่ให้เกียรติให้เกียรติเห็นใจประชาชนที่อยู่มานานแล้วแล้วมึงไม่เห็นใจประชาชนที่เขาถือสิทธิ์อยู่แต่เขาไม่ได้ใช้สิทธิ์เหรอ มันยังไงกันวะมึงเห็นใจคนกัมพูชามากกว่าคนไทยเหรอ เขาถือสิทธิ์เสียภาษีถูกต้องเนี่ย แต่เขาไม่ได้ใช้พื้นที่แต่กัมพูชามานอน เอากันจนได้ลูกได้หลานเติบโตมาด่าคนไทยเนี่ย พวกมึงปล่อยปละละเลยกันมาจนแบบสาวกลัวจะสาวไปเจอตอเหรอ มึงเลิกคิดถึงผลประโยชน์ตัวเองก่อนได้ไหมมึงคิดถึงประเทศชาติบ้างได้ไหม มึงคิดถึงพระเจ้าอยู่หัวหรือพระราชินีหรือ แต่ละพระองค์เขาพยายามพระองค์ทรงพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยพื้นแผ่นดินไทยเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้อยู่ต่อ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเปรียบหรือเป็นเมืองขึ้นของใคร ประเทศไทยมันมีเอกราชเว้ย แต่พวกนักการเมืองข้าราชการมันทำให้เมืองไทยเป็นเมืองขึ้นของกัมพูชา ตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากเป็นเมืองขึ้นของกัมพูชาเลย ไม่ว่ามันจะทำหาทำเหวอะไรก็ช่างเลยมันยิงมาไม่รู้กี่ครั้งแต่ไทยได้แต่ เอากระดาษไปยื่น ประท้วง เพราะทำอะไรเขาไม่ได้ไม่มีปัญญา เอาจริงๆนะถึงแม้ว่าไอ้ตระกูลฮุนมันจะฉลาดแบบแกมโกง แต่กูว่าฉลาดกว่า รัฐบาลไทยอ่ะ ฉลาดกว่าพวกข้าราชการไทยอ่ะ มันฉลาดราชการไทยมันโง่ยังไงโง่ตรงที่ เขาได้เต็มเต็มแต่มันได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เศษเงินเศษสตางค์ที่เขาให้มันน่ะ แต่มึงยอมแลกกับพื้นแผ่นดินตัวเองให้เขาไปแลกกับศักดิ์ศรีตัวเองให้เขาไป มึงไม่กลัวเหรอว่าลูกหลานเนี่ย มันเกิดมารุ่นหลังอ่ะ จะต้องเขียนไอ้ใบ ที่อะไรนะ ที่เขาไปประกาศคุณงามความดีหน้าโลงศพอ่ะเขาต้องเขียนด้วยการโกหกมึงไม่รู้สึกแย่เหรอพวกมึงไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยเหรอ ทำไมมึงไม่ทำความจริงเรื่องดีๆความจริงให้ลูกหลานได้มีเขียนไว้หน้าโลงศพไว้ประกาศอ่านหน้าให้พิธีกรเขาอ่านหน้าโลงศพว่าเนี่ยเคยทำดีแบบนี้มาทำดีแบบนี้มา ทำไมต้องให้ลำบากไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานว่าเขาจะต้องคิดคำโกหกเพื่อจะปกปิดความชั่วของ โคตรเหง้าตัวเอง เพื่อที่จะอ่านครั้งสุดท้ายต่อหน้าโลงศพก่อนจะเผา ลูกหลานจะต้องคิดคำโกหก มึงไม่สงสารลูกหลานมึงเหรอ หรือว่าลูกหลานมึงเป็นไปด้วยมึงก็สอนลูกหลานมึงเป็นอย่างนี้มึงก็สอนลูกหลานมึงไปด้วยเป็นอย่างนี้ มันก็เลยไม่รู้จักชั่วดีชอบถูกต้องไม่ต้องรู้จัก เลย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละก็เห็นดีเห็นงามด้วยกันเนี่ยพอมีเงินก็ กูข่มคนอื่นได้กูจ้างเขาได้เนี่ยคนที่มันจะอ่านมึงอ่านแบบนี้ มึงไม่รู้สึกแย่หรอกับการที่เขาจะต้องอ่านคำโกหกต่อหน้าโลงศพเป็นครั้งสุดท้ายมึงก่อนจะเผามึงอะ เรื่องคุณงามความดีที่มึงไม่เคยสร้างให้กับประเทศชาติแต่มึงมีแต่ทำลายแต่เขาก็ต้องโกหกให้มึงอะมึงไม่รู้สึกแย่กันเหรอ กูฝากไว้แล้วกัน ก็น่าเห็นใจนะผู้ว่าเขาก็ตั้งใจจะทำจริงๆแหละ แต่ทำไงได้อะมันไปงัดข้อกับพวกใหญ่ๆกว่าได้เหรอ ป่านนี้รับโทรศัพท์ วันหนึ่งไม่รู้กี่สายจากผู้หลักผู้ใหญ่อะ อย่าให้ต้องพูด ก็ขอฝากแค่นี้เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ